อ๋อก็สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ นี่ครับ วันนี้ทำสีโครงเล่นๆ <laughs> โอ้ ได้หมดไปสองป๋องนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดตรงข้างในอีกนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอมันแห้งสนิทเลยนะครับ เดี๋ยวจะรอดูว่ามัน มีจุดไหนที่สีไม่เท่ากันบ้างนะครับ นี่ ตรงนี้ยังไม่เงา ถ้าลงแลกเกอร์อาจจะเงาก็ได้ <laughs> ไม่แน่ นี่ครับ อันนี้ยังไม่แห้งนะ ถ้าแห้งแล้วมันจะน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ โอ้ ปีกแมลงติด อันนี้ก็โครงรถพี่นพนะครับ หลายคนบอกว่าจะได้ขับตอนไหนนะครับ โอ้ น่าจะอีกยาวไกล <laughs> เพราะว่ามันก็ต้องอันนี้เนาะหลายอย่าง อย่างนี้ สั่งอะไรทีก็หมดหลายบาทเลยครับ น้องมันก็โอนทยอยโอนมาทีเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ผมไม่ได้ออกก่อนนะ ถ้าผมออกก่อนก็ เสร็จแล้วครับ แต่นี่ให้น้องมันออกเองทั้งหมดเลยนะครับ คือ ถ้ามีตังค์ตอนไหนก็โอนมานะครับ ก็เลยช้านะครับ ก็ จดอะไรเอาไว้แล้วก็โอนตังมาก็ซื้อทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ล้อ ล้อก็ กำลังจะมาส่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นล้อตอนไหนอีก เพราะว่าเหลือซี่ลวดแล้วก็ยาง แล้วก็เหลือดุม ดุมก็ต้องเอาไปเจาะนะครับ ถ้าไม่เจาะก็ไม่สวยอีกนะครับ ดุมนะ นี่ งานก็ พอได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นสี สีพ่นรถยนต์นะครับ สีกาอะไรเงี้ย ที่ไม่ใช่สีกระป๋อง แล้วเราจะผสมได้ มันจะแห้งเร็วกว่านี้นะครับ แล้วมันจะ ทำง่ายกว่านี้ สวยกว่านี้ครับ แต่นี้เรายังไม่มีปั๊มลมไม่มีอะไรเนาะ อนาคตก็อาจจะลงมีปั๊มลมครับ อาจจะรับทำสีแข้งนะครับ แต่ในใจก็อยากได้ตู้ยิงทรายอยู่นะครับ เพราะว่า ทำรถมาหลายคันแล้วอ่ะ เนี่ย สามสี่คันเนี่ย ปั่นทั้งคัน เอาไปยิงทรายหมดเป็นหลายพันมาแล้วนะครับ ยิงเครื่องหนึ่ง เครื่องตัวหนึ่งนี่ก็ประมาณพันหนึ่งนะครับ ยิงทราย ยิงทรายแข็งกลาง ยิงทราย ฝาคัดฝาอะไรนะครับ นะ เสื้อฝาอะไรงี้ก็หมดเป็นพันนะครับ พวกยิงทราย ถ้าเรามีเครื่องเองนี่สบายเลยนะครับ ไม่ต้องส่งเขายิงนะครับ นี่ครับ อืม อันนี้โครงก็น่าจะเสร็จวันนี้นะครับก็เหลือท่อนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะพาไปดู โอ้อันนี้อะไรที่จะเอามาทำ นี่อันนี้ ครอบครอบแข้งครอบครอบ ครอบสายพานของอีกคันหนึ่งน้องที่เอามาเมื่อวาน นะน่าจะได้ทำสีนะครับอันนี้แล้วก็โชค โชคหน้าครับ นี่ตัวยึดท่อ อันนี้แฮนด์เอามาแปลงใส่รถพี่นพเป็นตัวเก่านะครับ แปลงจากตัวใหม่เป็นตัวเก่า <laughs> นะ นี่ แล้วก็อันนี้ถังน้ำมัน เอส สี่ นะครับระบบหัวฉีด จะมาแปลงใส่ถังตัวนี้ครับ ก็ น่าจะ อีกนานกว่าจะได้ทำนะครับตัวนี้เพราะว่า จะจะทำเครื่องก่อนนะครับทำเครื่องให้เสร็จก่อนแล้วค่อยแปลงถัง นะครับ นี่ ก็นี่ครับพามาดู งานสี อันนี้พ่นไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับมันน่าจะแห้งแล้วแหละ แต่ไม่รู้ว่ามันแข็งหรือยัง ดู นี่ฝุ่นนะครับ นี่แบบยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้อะไรเลยนะตามจริงต้องขัดสีอีกรอบหนึ่งนะครับขัดแลกเกอร์นะครับให้มัน ให้มันวิ้งนะครับให้มันเงาแวบนะครับ ก็ถือว่า สวยอยู่ครับนะ ฝาครอบแข้งนะครับมันก็จะเห็นแค่ช่วงตรงนี้ครับฟีโน่ นี่ตรงนี้จะไม่เห็นนะครับจะเห็นแค่ข้างหน้าแล้วก็เน้นเน้นข้างหน้าครับ เน้นข้างหน้าเงาเงาหน่อยนะครับ นี่แล้วก็พวก ถังน้ำมัน แต่ถังน้ำมันผมว่าจะไปลงแลกเกอร์อีกรอบนะ มันยังไม่ค่อยเงาอ่ะมันเหมือนด้านๆไงไม่รู้นะครับถังน้ำมัน เดี๋ยวจะเอาไปลงแลกเกอร์อีกรอบหนึ่งดูว่ามันจะเงาไหมนะครับเนี่ย ถ้ามันเงามันน่าจะเป็นแบบนี้นะนี่ เห็นไหม อันนี้ยังแบบด้านๆอยู่นะหรือว่าผิวไม่เสมอไม่รู้นะครับ นี่ขาตั้งคู่แพงนะครับของแท้ติดรถดีที่สุดแล้ว นะครับถ้าซื้อของเทียมใส่หักแน่นอน นี่ครับอันนี้แท่นเครื่องนะครับ หมดสีไปเยอะอยู่นะครับ นี่อันนี้โครงแต่โครงตัวนี้น่าจะไม่ได้ทำสีครับ เพราะว่า น่าจะไม่ได้ทำนะครับน่าจะแค่ล้างแล้วก็ แล้วก็น่าจะเก็บสีเฉยๆนิดเดียวนะครับไม่ได้ทำทั้งโครงนะครับ ปืนแผงคอยังดีอยู่ไหมเนี่ย ยังใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้ตัวเก่า ตัวนี้นะครับไม่ใช่ตัวพี่นพตัวพี่นพจะเป็น เกียร์แยกนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นตัวเกียร์แยกนะครับเลขเครื่องมันอยู่ตรงนี้ครับตัวใหม่ นี่ตัวเก่าเลขเครื่องเอ้ยเลขแข้งเอ้ยเลขโค้ง พูดผิดขออภัยเลขโค้งอยู่ตรงนี้ครับนี่ ถ้าเป็นเกียร์เดียวนะครับกล่องปลั๊กเดียวนะ นี่ครับเห็นไหม เลขโค้ง นะครับ ก็ประมาณนี้นะ นี่ก็กล่องอะไหล่อยู่ข้างในนะครับ อะไหล่คันนี้ตอนนี้ก็ส่งแข้งไปยิงทรายอยู่ คันนี้จะทำสเต็ปนะครับห้าเก้าชักสามนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งไป ทำอยู่สุรินทร์นะครับ พวกอะไหล่นะครับเพราะว่าทำ ถ้าทำสั่งมา ทำ ไม่จบแน่นอนนะครับ ต้องต้องส่งให้เขาทำเลยครับพวกเสื้อฝาแล้วก็ส่งแข้งไป ให้เขาวัดระยะโซ่ราวลิ้นแล้วก็ วัดประเก็น วัดซีซีเบ้าฝาวัดอะไรมาเรามาประกอบประกอบอย่างเดียวได้เลยครับ มันมันแพงแต่ว่ามันจบกว่าให้ลงกลึงเซ็ตหลังวาล์วเซ็ตอะไรให้เลยครับ ถ้าเรามัวแต่มาหาเองนี่ถ้ารถตัวเองได้อยู่ครับรถตัวเองทำสนุกสนุกได้อยู่นะแบบ เอามาไล่หาเองนะครับ แต่ถ้า อันนี้เราต้องทำแบบ ให้มันจบเลยนะครับคือ เหมือนเครื่องพี่นพอ่ะก็คือให้มันจบไปเลย นะครับ ถ้าเราอันนี้รถตัวเองรถผม ที่เห็นพังๆนี่แบบ มันอยากลองอยากอยากลองอยากรู้ดูนะครับว่า ถ้าเรา สมมุติเนาะเราใส่แคมระหว่างยกเยอะ กับยกน้อย มันจะแตกต่าง feel แบบไหน แล้วระหว่างลูกสูบ ลูกสูบ ยังไงลูกสูบหัวเรียบหัวนูนอะไรเงี้ยมันจะวิ่งยังไงนะครับสเต็ปอะไรเนี่ยที่ผมไล่นะเนี่ย มันก็พังก็ปกตินะไม่ได้เป็นไรหรอกนะครับ คืออันนี้มันหลบวาล์วไม่พ้นเฉยๆครับหลบวาล์ว ทะลุนะครับ ก็ ใส่แคมยกเยอะเกินนะครับ แล้วมันฝามันปาดมาเนี่ยผมให้ดู เฮ้ย ใส่แคมยกเยอะแล้วฝามันปาดมา แล้วทีนี้ จะใส่ประเก็นทองแดงก็ใส่ไม่ได้ครับเพราะว่าฝาปาดมาเลยฝา ปาดมาแล้วก็เปิดเบ้าไปแล้วใส่ประเก็นทองแดงไปอีกเบ้าเราก็ยิ่งแต่กว้างไปอีกทีนี้ กำลังก็จะหายไปนะครับ เนี่ย อันนี้มันก็จะโล่งขึ้นนะครับไอ อัตราอะไรวะ ไอซีซีห้องเผาไหม้อะมันก็จะโล่งขึ้นทำให้ เหมือนเราลดกำลังอัดอีกนะครับ ซึ่งถ้าลดไปอีกก็มันก็ มันก็ไม่แรงเท่าเดิมนะ ก็เลยลองดูนะครับ อยากใส่แคมยกสูงๆดูนะครับจะเป็นยังไงนะครับก็หลบบาไม่พ้นน่าจะต้องเปลี่ยนฝาใหม่นะครับเปลี่ยนฝาใหม่ เอาฝาที่ยังไม่ได้ปาดมานะครับแล้วก็ฝาเททำ แล้วก็ทำบ่าวาล์วให้มันต่ำๆนะครับ บ่าวาล์วให้มันต่ำๆหน่อยครับเวลา ถ้าบ่าวาล์วมันต่ำ มันจะได้ มันจะได้แบบแคมมันจะได้เอ้ยไอ้วาล์วมันจะได้เปิดปิดสมมติเปิดอยู่หกถ้าบ่าวาล์วต่ำมันจะเปิดอยู่ห้าอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ ไม่ค่อย ยังไม่ค่อยมีความรู้ความอะไรเรื่องฝาเท่าไหร่นะครับ เรื่องฝานี่ต้องใช้ประสบการณ์เยอะมาก ต้องเรียนรู้ครับ แต่ถ้า ถ้าเราอันนี้เราไปให้เขาเซ็ตให้เลยนะครับผมจะส่งส่งเสื้อฝาเดิมไปให้โรงกลึง ทำให้เลยนะครับ คือตีปอกถ้าทำห้าเก้ามันต้องตีปอกนะครับถ้าเป็นเสื้อเดิม มันต้องตีปอกแล้วก็ขวานแข็งเพราะว่าแข็งฟีโน่มันจะอยู่แค่ประมาณหกสิบนะครับ หกสิบ หกสิบ หกสิบเอ็ดหรือ หกสิบจุดห้า นี่แหละจำไม่ได้นะครับ เราก็ต้องขวานแข็งนะครับเหมือนคันนี้คันนี้ก็ขวานหกสิบสี่ ถ้าทำห้าเก้าก็ต้องขวานเพราะว่าถ้าตามจริงมันใส่ได้นะแต่ปอกมันก็จะเหลือบางครับ เหลือแค่มิลนะครับซึ่งมัน ก็อาจจะส่งผลให้มันแตกให้มันอะไรได้นะครับ แต่ผมแนะนำไปแล้วนะว่า ไม่ไม่ทำดีกว่าห้าเก้าแต่น้องยืนยันที่จะทำ นะครับ ถ้าอยากประหยัดงบนะ ประมาณ ถ้ารถใช้งานจริงๆก็ห้าหกกำลังพอดี นะครับแต่ก็ไม่ค่อยมีคนเขาทำกันนะครับ ลูกคาเซ่นะครับมีโอฟิโนอะไรอย่างงี้นะครับ ส่วนมากก็มีแต่ห้าเก้าเลยนะครับหรือไม่ก็ห้าสาม ห้าสี่นะครับ ถ้าห้าสาม ห้าสี่เราใช้ท่อนล่างเดิม ท่อนล่างเดิมไม่ต้องควานแข็งนะครับข้อเหวี่ยงก็ใช้ข้อเดิม ไม่ต้องยืดไม่ต้องอะไรนะครับแต่ห้าเก้าก็น่าจะต้อง modify ข้อนะครับ ก็ตามสูตรของเขานะครับโรงกลึงที่เราเลือกใช้นะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับก็น่าจะอีกนานอยู่คันนี้ เผลอๆคันนู้นน่าจะเสร็จพอๆกับคันนี้ <laughs> ที่เห็นผมที่เห็นมันไม่เสร็จนะครับเพราะว่าผมผมไม่ได้ทำช้านะ มันอะไรมันบางอย่างมันก็ยังไม่มาส่งเนี่ยถ้าทำสีเสร็จเห็นไหมก็ต้องรอล้อรอโช้คอีกนะครับซึ่งเนี่ยรอก็ เนี่ย ถ้าที่ยังไม่ได้ส่งไปเจาะก็คือ เงินยังไม่มานะเงินไม่มางานไม่เดินนะครับ ไม่ใช่ว่าผมขี้เกียจทำหรือว่า ทำช้าทำอะไรนะ ถ้าให้ผมทำจริงนะเนี่ย เวฟร้อยยี่สิบห้าผมอะ ผมใช้เวลาประมาณสองวัน นะครับในการทำแบบ สมมุติมีอะไรครบหมดแล้วนะมีทำสีทำอะไรไว้หมดแล้วเนี่ยพวกอาร์ม พวก โช้คขาตั้งคู่อะไรเงี้ยคือทำสีไว้หมดแล้วสีโครงสีอะไร ใช้เวลาประมาณวันสองวันก็เสร็จแล้วครับ เนี่ย ประมาณวันหนึ่ง วันที่สองก็เริ่มเก็บเก็บพวก รายละเอียดนะครับ การแบบประกอบทั้งคันนะครับ ก็ล้ออะไรแล้วก็จะขึ้นไว้อะไรใช้เวลาทำคันนี้ใช้เวลาสองเดือนครับเนี่ย ในพวกในการหาอะไหล่แล้วก็ คือเก็บรายละเอียดหลายๆอย่างนะครับหาท่อหา อาร์มหาโช้คหาอะไรบางหาเครื่อง คาบู จุดหัว เนี่ยบางโซ่ บางโคนท้ายอะไรใหม่คือใหม่ ใหม่เกือบหมดเลยนะครับมีอะไรที่ยังไม่ใหม่ก็ นิดหนึ่งนะครับ ถ้าทำจริงแป๊บเดียวนะครับ แต่ถ้า เงินยังไม่มาก็นานนะครับ เราก็ต้องรอเพราะว่าน้องมันก็มีงบแค่นี้นะครับ โอนมามีงบแค่นี้แล้วก็ทำตามงบนะครับ เหมือนเราผ่อนไปนะครับแต่เรา แต่ว่าถ้าเก็บอะไรทุกจุดก็หมดเยอะเหมือนกันนะ แต่มันไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับเครื่องก็เสร็จแล้วนะครับมันก็อีกจัดสภาพก็หมดไม่เยอะเท่าเครื่องหรอกนะครับ จัดสภาพก็ ตีไว้ก็ ไม่เกินหมื่นนะครับไม่เกินหมื่นกว่าบาทนะครับ คือพวกชุดสี พวกน็อตเลสอะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะ โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ